สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อาจจะมาแปลกสักหน่อยก็คือมาเช้าเลย <laughs> ปกติแล้วมักจะ มาตอนมืดๆค่ำๆหรือดึกๆนะครับ ก็มา อะไรดีอะ มาบอกเล่า 90 ดีกว่าครับว่าอาชีพของผมนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร อาชีพของผมเนี่ยหรืออาชีพหลักเนี่ยก็คือการออกแบบและติดตั้ง ระบบประหยัดพลังงาน ซึ่งมีหลายส่วนมากนะครับในการประหยัดพลังงาน ไม่ใช่เฉพาะเรื่อง ดินน้ำลมไฟอย่างเดียว มันยังมีในเรื่องของการบริหารจัดการ ตั้งแต่ระบบภายในระบบการผลิต ระบบฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ IoT ทั้งหมดนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็เริ่มต้นด้วยการประหยัด พลังงานจากไฟฟ้าเป็นต้นนะครับ เริ่มต้นเลย เมื่อท่านสร้างโรงงานขึ้นมา ผมก็จะออกแบบและติดตั้ง ระบบหม้อแปลงไฟฟ้าหรือ Transformer ไม่ว่าจะเป็น 500 kVA 1000 kVA หรือ 2,000 kVA หรือแม้แต่จะตั้ง Substation ก็เป็นงานที่บริษัทผมทำอยู่ ในการประหยัดพลังงานเนี่ยผมเอาตัว ไดอะแกรมให้โชว์นิดหนึ่งมาโชว์ให้ดูนิดหนึ่งว่า มันประหยัดพลังงานยังไงอย่างตามภาพก็เห็นว่าเป็นไฟ 3 เฟสนะครับ ตรงนี้ เป็นการแก้ไขค่า power factor นะครับ ก็โดยการใส่ cap bank เข้าไป ซึ่งผมคิดว่าโรงงานทุกโรงงานก็ทำอะครับ ยังไงก็ต้องใส่ cap bank น้อยมาก แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำไปที่ว่าโรงงานไหนไม่ใส่ cap bank นะครับ แล้วถามว่าผมทำอะไรอีก นอกจากที่จะติดตั้ง transformer หน้าโรงงานแล้ว นี่ครับผมก็ทำตู้ MDB ประกอบตู้ MDB มีทั้งที่สั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศและ ประกอบเองภายในประเทศ ที่ประกอบเองภายในประเทศ เพราะว่า ถ้าเป็นโรงงานใหม่เนี่ยนะไม่ค่อยมีปัญหาครับ แต่ถ้าเป็นโรงงานเก่าแล้วก็ต้องการเพิ่มระบบเข้าไปเนี่ย ไอ้ตู้ MDB ที่มีไซส์มาตรฐานเนี่ยมันทำไม่ได้ ก็ต้องมีการ ผลิตขึ้นมาใหม่หรือ modify ขึ้นมาใหม่ให้เข้ากับพื้นที่นะครับ ก็ประมาณนี้ตามภาพที่เห็นนะครับ ก็ต้องออกแบบกันแล้วก็ วัดขนาดให้เข้ากับสถานที่นะครับ บางทีไปอยู่ในซอกในมุมในเหลือบเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เวลาที่เพิ่มเติมนะครับ ไม่ได้เป็นโรงงานใหม่ ถ้าโรงงานใหม่ทุกอย่างมันง่าย ก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกแบบแล้วก็ wiring สาย นี่คือการ wiring สายภายในตู้ทั้งหมด ทั้งหมดเนี้ย นอกจากที่จะติดตั้งระบบ Transformer ที่หน้าโรงงานแล้วเนี่ยนะครับหรือติดตั้งหม้อแปลงที่หน้าโรงงานแล้วดึงเข้าตู้ MDB แล้วเนี่ย สายไฟทุกเส้นในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเดินออกจากตู้นี้ทั้งหมด มีเบรกเกอร์เป็นร้อยตัว มี MCCB อีกเยอะแยะอีกหลายตัวแล้วแต่ครับว่าระบบ ของโรงงานนั้นต้องการ เห็นภาพโดยรวมหรือโดยแยกหรือแยกออกมาเป็นลายผลิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ monitoring มันได้ สามารถที่จะ control ได้และสุดท้าย management ได้ การที่สามารถที่จะ management หรือการบริหารจัดการได้นั้นเนี่ยมันทำให้เราเห็นค่า power factor เห็นจริงๆ แล้วไม่ใช่ค่า power factor อย่างเดียว เห็นค่า parameter ดีกว่าครับ เห็นค่า parameter ของระบบไฟฟ้าทุกตัวที่อยู่ในระบบไฟฟ้าทั้งหมด นั่นคือเราสามารถที่จะ บริหารจัดการได้ ไม่ว่าจะ on peak off peak เพราะเราก็สามารถจะบริหารจัดการได้ว่าตัวนี้ใกล้จะ peak แล้ว เราควรจะ drop ไปนั้นไหมทำนี่ไหมทำนู่นไหม หรือในบางครั้งเนี่ยบางโรงงานที่เป็นระบบ continuous ซึ่งไม่สามารถที่จะปิดเครื่องจักรได้เลยเนี่ยไม่สามารถ drop ได้เลย เราก็เข้าไปสำรวจและมีวิธีการอื่น นะครับที่จะช่วยในการประหยัดพลังงาน ทั้งหมดเนี้ยแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะครับ ผมจะค่อยๆพูดไปทีละส่วนทีละส่วน วันนี้ขอพูดถึงเรื่องระบบไฟฟ้าก่อน และเมื่อติดตั้งระบบเรียบร้อยแล้วท่านจะเห็นตามตู้MDB ที่เห็นเนี่ยนะครับ ตามภาพเนี่ยนะครับ ผมจะ programming เข้าไป เขียนผู้ง่ายเขียนโปรแกรมเข้าไป ควบคุมระบบทั้งหมด และดึงระบบทั้งหมดนี้ขึ้นมาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่ทำเป็นแอปพลิเคชัน อยู่ในมือถือของท่าน ไม่ว่าท่านจะไปเที่ยว ต่างประเทศไปอเมริกาไปญี่ปุ่น ไปยุโรปไปออสเตรเลีย ท่านสามารถที่จะ switch on และ switch off ระบบของท่านได้เหมือนท่านนั่งอยู่ใน โรงงานของท่านเอง นี่คือสิ่งที่ผมทำ เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อมันลดค่าใช้จ่ายลง อย่าลืมนะครับว่าเมื่อค่าใช้จ่ายลด ต้นทุนลด ผมจะเข้าไปดูในระบบการผลิตของท่าน บริหารจัดการการผลิตของท่าน ทั้งหมดหรือรายการผลิตที่ท่านซีเรียสว่าอันเนี้ยจะต้องลดจริงๆ จะต้องทำยังไง และก็เข้าไปดูในเรื่องของบริหารจัดการเรื่องเครื่องจักร ให้สามารถที่จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เพราะเครื่องจักรในตอนที่ซื้อมาใหม่ๆ แน่นอนครับ 100% ป้ายแดง แต่ใช้ไป 10 ปี เรื่อง nameplate ไม่ต้องไปดูแล้วครับ มันไม่ตรงกันแล้วครับ เพราะฉะนั้นน้องๆที่ยืนเฝ้าหรือยืนดูหรือยืนบริหารจัดการเครื่องจักรแต่ละเครื่องนั้นน่ะ เขากำลังยืนอยู่ข้างระเบิดลูกใหญ่ๆหนึ่งลูกอย่างน้อยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเครื่องจักรที่ซื้อมาเนี่ยเขาให้ใช้วันละ 8 ชั่วโมง แต่เราใช้วันละ 24 ชั่วโมง ผมว่าเดือนเดียวเนี่ยก็ไม่ต้องไปดูแล้วครับว่า nameplate นั้นมันเขียนอะไรไว้ว่ายังไงบ้าง แต่การที่เราสามารถที่จะมอนิเตอร์เข้าไปได้ สามารถ control ได้ สามารถ manage ได้เนี่ย มันทำให้เครื่องจักรนั้นใหม่ตลอดเวลา มันเหมือนกับเราสแกนเครื่องจักรนั้นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น เมื่อสิ้นปี แทนที่ท่านต้องเสียค่าใช้จ่ายในการ shutdown เพื่อ preventive maintenance ตอนสิ้นปีนะครับ ไม่ต้องเสียค่า preventive maintenance บริษัทใหญ่ๆเนี่ย เมื่อตอนสิ้นปีนะครับเนี่ยใกล้ละตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย เมื่อ shutdown ระบบเพื่อที่จะ preventive maintenance เนี่ยอย่างน้อย 4-5 ล้านบาท ตรงนี้ประหยัดไปแน่ๆครับ เพราะว่าเรา preventive maintenance ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงใน 365 วันอยู่แล้ว ทั้งหมดนี่งานของผม และตรงนี้ผมการันตีว่าลดค่าใช้จ่ายแน่ๆ 10% ที่ผมกล้าบอกว่าลดค่าใช้จ่ายแน่ๆ 10% อย่าลืมนะครับ cap bank ก็ลดไปแล้ว การบริหารจัดการก็ลดไปแล้ว ค่า preventive maintenance ไม่ต้องจ่ายอีกแล้ว คิดดูสิครับมันเกินแน่ๆ 10% แต่ผมบอกว่า at least 10% ยังไม่ได้มองถึงเรื่องเราไปบริหารจัดการเกี่ยวกับ mechanic หรืออิเล็กทรอนิกส์หรือเข้าไปบริหารจัดการในเรื่อง IT ยังมีอีกนะครับ แล้วโดยเฉพาะถ้าหากว่าบางท่านหรือบางโรงงานใช้ SAP หรือใช้ Oracle ตรงนั้นเนี่ยสามารถทำเป็น Big Data ได้เลย อันนั้นก็สามารถจะวิเคราะห์นะฮะเจาะลึกยิ่งลดค่าใช้จ่ายลงไปอีก วันนี้ขออนุญาตพูดเฉพาะเรื่องพลังงานที่เกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ จริงๆมันยังเกี่ยวกับเรื่องในเรื่องของแอร์โดยเฉพาะ chiller โอ้ chiller ตัวหนึ่ง ผมว่าตัวเล็กๆก็เครื่องนึงก็ 20-30 ล้านแล้ว แล้วไหนจะระบบอีก แต่แน่นอนครับ บางโรงงานต้องใช้และมีความจำเป็นต้องใช้ เมื่อก่อนนี้โรงงานสิ่งทอนี่มีความจำเป็นมาก โรงงานสิ่งทอในเมืองไทยเยอะมาก เส้นด้ายเนี่ยอุณหภูมิเปลี่ยนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น chiller เนี่ยต้องดูแลกันอย่างดีมากครับในครั้ง <coughs> ประทานโทษครับ ในครั้งต่อๆไปเนี่ยผมจะเข้ามาพูดเพิ่มเติมในระบบที่ผมได้เกริ่นเอาไว้นะครับ ที่ผม mention เอาไว้เนี่ยแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆมาพูดเพิ่มเติม นี่คืองานในระบบที่ผมทำอยู่โซลาร์เซลล์นั้นเนี่ยเป็นส่วนสุดท้ายที่จะทำจริงๆ ผมไม่ได้เดินเข้ามาในโรงงานเพื่อจะบอกว่าหลังคาคุณว่างอยู่นะ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไหม ไม่มีทางที่จะเซิร์ฟหลังคาโรงงานไม่ว่าจะกว้างใหญ่ขนาดไหน แค่ลดค่าใช้จ่ายลงได้นิดหน่อย แต่จะเซิร์ฟค่าพลังงานทั้งหมดเป็นไปไม่ได้นะครับ ลดได้สัก 5% หรือ 10% เนี่ยถือว่าเก่งมากแล้วนะครับ โรงงานในหนึ่งโรงงานในโรงงานใหญ่ๆอาจจะมี shop เยอะนะครับ แต่ว่า เริ่มต้นเรามาดูเรื่อง Saving Energy ก่อนดีกว่าครับ เมื่อตรงนี้ลดได้แล้วในส่วนที่เหลือโรงงานหลังคายังว่างอยู่ตรงนั้นเราค่อยมาคุยเรื่อง โซลาร์เซลล์กันอีกครั้งหนึ่ง ผมถึงเรียนว่า งานโซลาร์เซลล์เป็นงานชิ้นสุดท้ายที่ผมทำจริงๆ เริ่มต้นจะต้องมีการสำรวจกันก่อน เพราะว่าในโรงงานท่านมีอะไร แล้วควรจะเพิ่มเติมควรจะลดตรงไหนเพื่อให้ประหยัดพลังงาน ยกตัวอย่างเช่น โรงงานบางโรงงานเนี่ยเอาว่าใหญ่ๆเลยนะครับ มี transformer ขนาด 2,000 kVA สัก 2 ตัวก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเป็นขนาดนั้นตั้ง substation เลยดีไหมอะไรเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงๆ เราไปดูในโรงงานปูนซีเมนต์ดูนะครับ มี transformer ตัวละ 500 kVA อย่างน้อย 3-40 ตัว ค่าไฟเท่าไหร่ครับต่อเดือน แล้วมีการ maintenance ตัว transformer ตัวนั้นในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีอย่างไรบ้าง ถ้าบริหารจัดการได้ดีๆ จริงๆเนี่ยลดเยอะครับ เพราะการที่เราจะเอาปูนที่อยู่ท้ายโรงงานให้มัน ผ่านกระบวนการแล้วมาตั้งอยู่ที่หน้าโรงงาน แล้วก็บรรจุใส่ถุงเนี่ย ไม่ใช่ง่ายเป็นเรื่องง่ายเลยนะครับ แค่ลูกโม่ที่ กลิ้งแล้วเอาปูนจากหลังโรงงานมาที่หน้าโรงงานนั้นนะน้ำหนักเป็นหมื่นตันพันตันหมื่นตัน กำลังงานตรงนั้นนะครับ แล้วถ้าในขณะที่ ไอ้ลูกโม่ตัวนั้นมันไม่ได้กลิ้งอยู่ แต่มันยังหมุนต่อไป มันยังกินพลังงานต่อไป ทำยังไงดีครับ ให้มัน stable เห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าเวลาจะใช้ทีมันก็ peak ขึ้นมาที แล้วพอหยุดใช้มันก็ยัง peak อยู่ อย่างนั้น ค่าใช้จ่ายเยอะมากครับ อันนี้ผมพยายามพูดให้เห็นภาพเท่านั้นเองว่า หน้าตาการทำงานของผมมันเป็นลักษณะไหนอย่างไร วันนี้ก็ขออนุญาตเอาไว้แค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะครั้งหน้าเนี่ยผมจะเข้ามาพูดถึงว่าผม programming เข้าไปที่จะควบคุมระบบนี้ได้อย่างไร บางคนบอกโรงงานผมมี SCADA ผมบอกได้เลยครับ ระบบที่ผมทำนี่ครอบลงไปในบน SCADA SCADA เพียงเป็น part หนึ่งของงานของผมเท่านั้น ครับ ถ้ามีอะไรก็ลองเข้ามาคุยเรามาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันครับ มีสิ่งใดที่ผมพอจะช่วยท่านได้นะครับ ก็ช่วยกันครับ อย่างน้อยผมมีความภาคภูมิใจ ส่วนหนึ่งที่ผมทำงานแน่นอนครับ ผมได้เงิน แต่ส่วนที่สองก็คือ ผมช่วยประหยัดพลังงานของโรงงาน นั่นก็คือช่วยประหยัดพลังงานของชาติของแผ่นดินเช่นกัน สวัสดีครับ